สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Joyjee Loveberry นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงน้องคูเป้อีกแล้ว เรามาอัปเดตเรื่องกระต่ายกันอีกแล้วนะคะ ลองนับดีๆนี่เอาจริงๆนี่คือมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วนะ มีแต่คนบอกว่าอัปเดตน้องกระต่ายให้ดูอีก อยากเห็นน้องคูเป้อีกอะไรเงี้ย จอยก็โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันนะคะ ว่าน้องคูเป้เป็นยังไงบ้าง แล้วนอกจากมาอัปเดตคูเป้เนี่ย จอยก็จะมาอัปเดตคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนที่จะเลี้ยงกระต่ายนะคะ ก็คือสิ่งที่ไม่ควรซื้อให้กระต่ายนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่จอยซื้อมาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่น่าซื้อมาเลยอ่ะ แบบว่าเสียดายตังค์หรืออะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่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 ห้ามกระโดดห้ามกระโดดห้ามกระโดด นี่นะคะ อัปเดตน้องคูเป้ตอนนี้ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าจอยแล้วอะตอนนั้นมาตัวเล็กกระจึงนึงใช่ไหมคะหนู ใช่ไหมคะหนูวันนี้ไม่ดีดแล้วเนอะ รู้สึกพอโตขึ้นแล้วดีดน้อยลง โอ้ ตัว อุ้ยเท้าหนูดำมากเลยอะลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กระโดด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  นี่นะคะ ตอนนี้เวลาอุ้มจอยชอบอุ้มเขาเงี้ย ตอนนี้ตัวเขายาวจนแบบจอยเริ่มอุ้มเข้าคอได้แล้วเงี้ย เคยมีเหมือนกันนะที่อุ้มมาแล้วน้องก็กระโดดแบบดึงออกไปเลยเงี้ย แต่ทางที่ดีก็คือจะพยายามแบบจับเขาให้แน่นที่สุดตอนที่เขาแบบทำท่าจะกระโดดนะคะ แล้วก็พยายามอยากให้เขาแบบกระโดดออกจากตัวเราเพราะมันอันตรายมากเลยนะ หน้ายาวเหมือนกันเราอะ <laughs> โชว์ตัวสุดละ อ่ะไปวิ่งเล่นได้ เขาวิ่งเล่นทั่วบ้านไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรซื้อให้น้องกระต่ายหรือว่าซื้อมาแล้วรู้สึกเสียดายนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกกันเลยนะ หนึ่งก็คือกรงขนาดจิ๋วนะคะ กรงแบบกรงเล็กๆกรงพอดีตัวน้องเขาเลยเนี่ยจะว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งไม่ดีต่อตัวน้องเพราะน้องเขาเวลาเขาอยู่ในกรงหรืออยู่ในคอกอะไรเงี้ยควรจะมีพื้นที่ให้เขาแบบวิ่งเล่นหรือกระโดดเล่นคืออย่างน้อยก็แบบเป็นกรงที่ใหญ่ๆหน่อยอะคือลองคิดสภาพดูถ้าแบบอยู่ไปอยู่โรงแรมญี่ปุ่นอะนึกออกปะที่แบบเปิดประตูไปปุ๊บชนเตียงเลยแล้วก็คือทั้งห้องไม่มีอะไรเลยหมุนตัวหนึ่งรอบก็คือชนกำแพงแล้วอะไรเงี้ยถ้าคนไม่ชอบกระต่ายก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะอย่าซื้อนะพวกอย่างนั้นอะเพราะว่าเดี๋ยวพอน้องเขาตัวโตขึ้นกรงมันก็ไม่ได้ใช้แล้ว สู้ซื้อแบบกรงแบบกรงใหญ่ๆของจอยนี่ก็คือแบบกรงใหญ่มาก <laughs> คอกใหญ่มาก แล้วก็ปล่อยน้องเขาวิ่งเล่นด้วย สิ่งต่อมาที่จอยคิดว่าซื้อแล้วแบบมันน่าเสียดายก็คือห้องน้ำแบบจิ๋วๆนะคะ เราเคยเห็นไหมห้องน้ำที่เขาขายแบบร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมมั่งสามเหลี่ยมมั่งเข้ามุมบ้างเนี่ย แต่ว่ามันเล็กมากอะเล็กขนาดว่ากระต่ายตัวเล็กขึ้นไปยืนก็เกือบเต็มแล้ว แล้วถ้าน้องโตขึ้นมาก็คือแบบตูดเลยออกมา ก็คือไม่ว่าน้องจะเข้าห้องน้ำยังไงตูดก็เลยอยู่ดี ก็กลายเป็นว่ามีห้องน้ำไว้ทำไมอะสู้ซื้อเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ๆ ให้น้องแบบพอจะหมุนตัวได้หรือว่าใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถใส่พวกจานชามข้าวน้ำลงไปได้ด้วยเนี่ยจะยิ่งดี เพราะว่ากระต่ายเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินไปแล้วก็อึไปด้วยนะคะ หนูกินไปแล้วหนูอึไปใช่ไหมคะ หนูหนูบอกตกใจแม่ ทำไมตะปบหนูขึ้นมาแบบนี้ ดูเท้าน้องสิ อ่ะไปได้ จอยปล่อยให้น้องเขาวิ่งแบบทุกวันนะ พอถึงเวลาปุ๊บน้องเขาจะมาแบบรอที่หน้าประตูแล้ว แล้วก็เนี่ยฉันถึงเวลาแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไป อ่ะกลับมาที่เรื่องเดิมนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ข้อที่สองไปแล้วนะคะ ข้อที่สามนะคะ ขนมกระต่ายเป็นสิ่งที่ไม่ควรซื้อ แต่ว่าจอยอะเคยซื้อเป็นพวกแบบหญ้าขนมหญ้าแบบฟางหญ้าอะไรเงี้ย ก็พอได้แต่ว่าพวกขนมแบบขนมเม็ดๆขนมสีๆขนมแบบ ที่เป็นขนมขบเคี้ยวของกระต่ายเลยก็คือที่จริงซื้อหลังจากหกเดือนก็จะดีกว่านะคะ ต่อมาอย่างที่สี่นะคะ ห้ามซื้ออันนี้คือห้ามซื้อเด็ดขาดเลยก็คือปลอกคอของน้องรวมทั้งปลอกคอที่มีกระดิ่งด้วย คือกระต่ายไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว เราไม่ควรจะใส่ปลอกคอให้เขานะคะ ถ้าใครที่อยู่ตามแบบกรุ๊ปกรุ๊ปกระต่ายอะไรเงี้ย ก็จะเห็นข่าวบ่อยๆว่ากระต่ายตายเพราะแบบเหมือน รัดคอบ้างหรือไม่ก็แบบปากน้องไปแทะนะปลอกคอบ้างอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีความอันตรายมาก แล้วก็ปลอกคอสามารถทำให้กระต่ายเสียชีวิตได้เลยนะคะ ยังไงก็ไม่สนับสนุนนะ แต่ของจอยเนี่ยก็มีแบบซื้อเสื้อให้เขาบ้างนะอย่างเงี้ย แล้วเวลาจอยใส่ก็คือจอยใส่ถ่ายรูปเล่นใส่ไปเที่ยวแค่นี้นะคะ จอยก็ไม่ได้ใส่เสื้อให้น้องเขาตลอดเวลานะ เหมือนเราก็แค่แบบใส่ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็จะถอดแล้วก็ให้น้องเขาวิ่งเล่นตามปกตินะสำหรับข้อที่ห้าเนี่ยหลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยจอยซื้อพวกของฟันแทะให้น้องได้แทะนะคะเพราะน้องเขาเริ่มแทะเก่งแทะแทะเละเทะมากแทะสายไฟแทะทุกอย่างนะคะจอยก็เลยซื้อไม้แอปเปิลกับไผ่หวานมาเดี๋ยวจอยหยิบให้ดู นี่นะคะ อันนี้เป็นไผ่หวานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้แอปเปิลจะบอกว่าน้องไม่แทะไม้แอปเปิลเลยจ้าแต่น้องชอบไผ่หวานมาก ดังนั้นก็คือไม้แอปเปิลไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะคะ แต่ไม่รู้นะมันแล้วอาจจะแล้วแต่ตัว อันนี้เป็นซากของเล่นของเขาที่เขาดูดิแทะกระจายเลย คือเขาแทะไผ่หวานจนแบบเกลี้ยงเลย แต่ว่ามีแทะบ้างนะพวก ไอ้ไม้แอปเปิลเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบแทะน้อยมากๆนะคะ มาที่อย่างสุดท้ายนะ อย่างสุดท้ายก็คือขวดน้ำจะว่าขวดน้ำมันมีความสำคัญมากเลยสำหรับการเลี้ยงกระต่ายนะคะ ตอนที่รับกระต่ายมาแรกๆ เราควรจะดูว่าน้องเขากินน้ำได้ไหมน้ำมันไหลออกมา โอเคไหมดีไหม ขวดมันมีคุณภาพไหมนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการดำรงชีวิตของกระต่ายนะคะ ถ้าเกิดน้องขาดน้ำไปเนี่ยอาจจะตายได้ในวันสองวันเลยอะ่ะ ก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเคยซื้อมาอยู่มาก ดู ทางเรามีขวดน้ำเยอะขนาดนี้ถามว่าเลี้ยงกี่ตัวจ้าเลี้ยงตัวเดียวจ้า คือจำได้ว่าอันนี้ซื้อตอนที่ไปซื้อของที่เจเจนะคะ อันนี้ก็ โอเคนะ แต่ว่าดูดิด้วยความที่หลอดมันเล็กมากอะเทียบกับแบบ เทียบกับแบบอย่างเงี้ยเนี่ยคือน้ำมันก็ออกนะ แต่มันออกน้อยมากแล้วคือแบบจะได้ยินเสียงน้องอะ แทะอย่างเงี้ย เนี้ยทั้งวันเลยน้องแบบเหมือนพยายามกินน้ำแต่น้ำมันยังออกน้อยมาก อันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคนะน้องกินน้ำได้แต่ว่า น้องกินน้ำนานมากเลยก็เลยสั่งอีก และอันนี้ก็คือสิ่งที่ไปสั่งที่ Shopee มานะคะ คือด้วยความที่มันแบบถูกนะ อย่างเงี้ยคือถูกเลยแบบจำได้ว่า สามสิบ กว่าบาทเองอะไรเงี้ย แต่ความไม่ work ของมันก็คือว่าการกดไอ้ลูกปืนอันเนี้ย มันจะใช้แบบใช้แรงมาก ดังนั้น น้องเขาก็เลยจะไม่ค่อยได้กินน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าน้องเขาฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบกินแรงๆได้ตั้งแต่เด็กก็คงจะโอเค แต่ว่าตัวจอยจอยมีความรู้สึกว่ามันแบบมันกดแรงมาก มันใช้แรงมากกลัวน้องแบบเมื่อยลิ้นนะคะ ก็เลยซื้อมาสองอันก็ไม่ได้ใช้ทั้งสองอันเลย สรุปคืออันนี้นะคะ เป็นแบบที่ดีที่สุดเท่าที่แบบเคยซื้อมาหลายๆอันอะอันเนี้ยน้ำออกง่ายมากเร็วมาก แล้วก็น้ำออกเยอะ คือน้องแบบแตะลิ้นแบบจ๊อกแจ๊กเนี่ย ก็คือกินน้ำได้แล้ว อันนี้นะ work สุดเลย ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ มั้ง สองร้อยหกสิบถึงสามร้อย บาทนะคะ ก็คือราคาจะแรงกว่าพวกนี้แต่ว่า work อันนี้คือ work จริงๆอะฮะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจอยกับครูเป้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ bye bye ด้วยเท้าได้ไหมเนี่ยหืมไม่เท้าหนูดำจังเลยอะครูเป้ ตอนนี้ก็คือแก้มจะแตกแล้วจ้ะ แก้มจะแตกแล้วจ้ะใช่ไหมคะ bye bye อ้าว <laughs> เอาถอดเสื้อดีกว่ามาถอดเสื้อก่อนค่ะนี่ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อถอดเสื้อ ก็ใครที่อยากให้จอยทำคลิปอะไรเกี่ยวกับกระต่าย หรือว่ามีคลิปอะไรที่อยากให้จอยอยากทำอีกก็บอกมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จอยไปกันแล้วบ๊ายบาย